สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง We Are Back at Dino Story กันนะครับ หนังเปิดเรื่องมาด้วยการให้คนดูอย่างเราพบกับบัสเตอร์ หนูน้อยตัวแสบที่กำลังจะหนีออกจากบ้าน เพื่อไปเข้าร่วมกับคณะละครสัตว์ แต่ทว่ายังไม่ทันที่เขาจะไปได้ถึงไหน หนูน้อยบัสเตอร์เขาก็ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับเร็กซ์ไดโนเสาร์ผู้แสนสุภาพและชาญฉลาดไม่ดุร้ายเหมือนอย่างไดโนเสาร์ทั่วไป ซึ่งด้วยความสงสัยทางหนูน้อยบัสเตอร์จึงได้ถามเร็กซ์ถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับเขา ก่อนที่เร็กซ์เขาจะได้เล่าเรื่องราวอันสุดแสนมหัศจรรย์ให้บัสเตอร์ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ 65 ล้านปีก่อน อันเป็นยุคสมัยดึกดำบรรพ์ที่เหล่าไดโนเสาร์ยังคงเป็นเจ้าอาณาจักร เร็กในตอนนั้นยังเป็นแค่เพียงไดโนเสาร์นักล่าที่ทั้งดุร้ายและป่าเถื่อนตามสัญชาตญาณ กระทั่งในขณะที่เร็กเขากำลังวิ่งไล่จับเหยื่อของเขาอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มียานอวกาศปริศนาลำหนึ่งบินลงมาจอดอยู่ตรงหน้าของเขา ก่อนที่เจ้ามนุษย์ต่างดาวสุดต๊องอย่างวอปเขาจะได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับได้นำเบรนเกนที่เป็นอาหารเสริมเพิ่มพูนสติปัญญา มาล่อให้เร็กวิ่งตามเขาเข้าไปในยานอวกาศ ซึ่งพอเร็กเขาได้กินอาหารเสริมเบรนเกนเข้าไป มันก็ได้ทำให้พฤติกรรมของเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในชั่วพริบตา จากสัตว์นักล่าผู้แสนดุร้ายกลายเป็นสัตว์อันแสนสุภาพและชาญฉลาด แถมในตอนนี้เร็กเขายังสามารถพูดภาษาคนได้อีกด้วย ซึ่งพอเร็กเขาเริ่มสงบลง ทางวอปเขาก็ได้พาเร็กไปเดินชมภายในยานอวกาศ และพาเขาไปพบกับเหล่าเพื่อนๆไดโนเสาร์ที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้ อันได้แก่วุก เอลซ่า และวิก ผู้ที่ซึ่งกินอาหารเสริมประเทืองปัญญาไปเช่นเดียวกันกับเขา เหล่าไดโนเสาร์ทุกตัวต่างก็พูดคุยทักทายกันอย่างเป็นมิตร ก่อนที่เจ้าของยานตัวจริงอย่างกัปตันนิวไอนักวิทยาศาสตร์สุดแสนอัจฉริยะ ที่เป็นผู้คิดค้นอาหารเสริมเบรนเกน และเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดเขาจะได้ปรากฏตัวขึ้น โดยกัปตันนิวไอเขาได้เล่าให้เหล่าไดโนเสาร์ฟังถึงจุดประสงค์อันแสนบรรเจิด ถึงเรื่องที่เขานั้นต้องการจะทำให้ความปรารถนาของเหล่าเด็กๆในยุคปัจจุบันเป็นจริง เพราะพวกเด็กๆอยากจะได้เจอกับเหล่าไดโนเสาร์ตัวเป็นๆสักครั้งในชีวิต ซึ่งเพื่อที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้ ทางกัปตันนิวไอเขาจึงได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้แก่เหล่าไดโนเสาร์ นั่นก็คือการให้พวกเขาทั้ง 4 ตัวเดินทางไปยังเมืองนิวยอร์กเพื่อไปพบกับดรจูเลียสที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งเธอจะเป็นคนคอยช่วยเหลือพวกเขาในการเดินทางไปพบกับพวกเด็กๆในโลกอนาคต แต่ทว่าก่อนที่กัปตันนิวไอเขาจะได้ส่งเหล่าไดโนเสาร์ไปยังที่นั่น เขาก็ได้พูดเตือนให้เหล่าไดโนเสาร์พึงระวังถึงอันตรายข้อสำคัญ นั่นก็คือการอยู่ให้ห่างจากสกูไอนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องน้องชายของเขา ที่กลายเป็นคนชั่วร้ายหลังจากต้องสูญเสียตาซ้ายไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งพอกัปตันนิวไอเขาได้เตรียมทุกอย่างจนเสร็จสรรพหมดแล้ว เขาก็ได้พาเหล่าไดโนเสาร์เดินทางข้ามเวลามายังโลกยุคปัจจุบัน และส่งพวกเขาลงบริเวณแม่น้ำแห่งหนึ่งใจกลางเมืองนิวยอร์ก ซึ่งณที่นั่นนั่นเอง เหล่าไดโนเสาร์พวกเขาก็ได้บังเอิญไปพบเข้ากับลูอี เด็กหนุ่มตัวน้อยที่กำลังหนีออกจากบ้าน เพื่อไปเข้าร่วมกับคณะละครสัตว์ที่ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะเซ็นทรัลปาร์ค ซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกลูอีเขาจะตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับเหล่าไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ แต่พอเร็กได้บอกว่าพวกเขากำลังจะเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ทางลูอีเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียดีๆอะไรขึ้นมา นั่นก็คือการที่เขาจะเดินทางไปยังเซ็นทรัลปาร์คพร้อมกับเหล่าไดโนเสาร์พูดได้เหล่านี้เพื่อให้หัวหน้าคณะละครสัตว์ประทับใจและยอมรับเขาเข้าไปทำงานแลกเปลี่ยนกับการที่ลูอีจะพาเล็กและพรรคพวกไปส่งยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแต่ทว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยแม้แต่น้อยเพราะจากไอเดียของลูอีมันก็ทำให้พวกเล็กต้องคาดกับดร.จูเลียสที่เดินทางมารับพวกเขา หลังจากนั้นเมื่อพวกเร็กได้เดินทางมาถึงยังนิวยอร์กซิตี้ทางลูอีเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าผู้คนในเมืองจะต้องแตกตื่นกันมากอย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขาได้มาเห็นขบวนไดโนเสาร์มีชีวิตมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในเมืองใหญ่แบบนี้ลูอีเขาจึงได้วางแผนสำรวจเส้นทางด้วยการขอแรงจากเอลซ่าให้เธอพาเขาบินไปทั่วเมืองเพื่อดูลาดเลาแต่ทว่าในขณะที่เอลซ่ากับลูอีพวกเขากำลังบินโฉบไปรอบๆเมืองอยู่นั้นลูอีเขาก็ได้ไปสะดุดตาเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังยืนร้องไห้อยู่ที่ริมระเบียงซึ่งพอพวกเขาทั้งสองเห็นแบบนั้นเข้าลูอีกับเอลซ่าพวกเขาก็ได้ตรงเข้าไปพูดคุยกับเด็กสาวคนนั้นก่อนที่พวกเขาจะได้รู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าเซซิเลียโดยตัวของเซซิเลียนั้นเธอเป็นเด็กสาวที่เกิดมาในตระกูลอันร่ำรวยแต่ทว่าเธอกลับไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อยเพราะพ่อของเธอเอาแต่ยุ่งอยู่กับธุรกิจในขณะที่แม่ของเธอก็มัวแต่สนใจการเข้าสังคมโดยที่พวกเขาทั้งสองไม่เคยแยแสและทิ้งให้เซซิเลียต้องอยู่ตัวคนเดียวแม้จะเป็นในวันขอบคุณพระเจ้าซึ่งพอลูอีเขาได้ฟังดังนั้นเขาก็ได้เกลี้ยกล่อมให้เซซิเลียหนีออกจากบ้านและเดินทางไปคณะละครสัตว์ด้วยกันกับเขาพร้อมทั้งแนะนำเธอให้ได้รู้จักกับเอลซ่าซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกเซซิเลียเธอจะลังเลอยู่นิดๆที่ต้องร่วมออกเดินทางไปกับเด็กชายแปลกหน้าและไดโนเสาร์ตัวเป็นๆแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจที่จะร่วมออกเดินทางไปพร้อมกับลูอีกับเอลซ่าและได้มารู้จักกับพวกเร็กที่กำลังรอพวกเขาอยู่ หลังจากนั้นเพื่อเป็นการเดินทางไปยังคณะละครสัตว์ที่เซ็นทรัลปาร์คได้อย่างแนบเนียนทางลูอีเขาจึงได้คิดแผนการอันสุดแสนแยบยลขึ้นมาว่าเขานั้นจะอาศัยใช้จังหวะช่วงชุลมุนแอบพาแก๊งไดโนเสาร์ทั้ง4แฝงตัวเข้าไปในขบวนพาเหรดที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองงานเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าเพื่อที่ว่าเหล่าผู้คนในเมืองจะได้ไม่ต้องตื่นตกใจซึ่งถึงแม้ว่าแผนการของลูอีจะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นแต่พอเร็กเขาได้ยินเสียงจากเหล่าเด็กๆที่ต่างก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาอยากจะเห็นไดโนเสาร์ตัวจริงไม่ใช่หุ่นปลอมมันก็ทำให้เร็กเขาสุดใจจนล้นปรีที่พวกเด็กๆชอบไดโนเสาร์กันมากถึงขนาดนี้และเพื่อเป็นการเติมเต็มความปรารถนานั้นเร็กเขาจึงได้ทำการร้องรำทำเพลงและชวนเด็กๆทุกคนมาร้องเล่นเต้นไปพร้อมๆกับเขาแต่ทว่าในขณะที่ขบวนพาเหรดกำลังเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเสียงหัวเราะเร็กเขาก็เดินเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเหล่าบอลลูนที่เป่าเป็นรูปไดโนเสาร์นั้นคือเพื่อนใหม่เร็กเขาจึงได้เข้าไปทักทายแต่ด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของเขามันก็ได้ทำให้บอลลูนแตกจนพวกเด็กๆเริ่มจับสังเกตได้ว่าเร็กและผองเพื่อนนั้นพวกเขาเป็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นรีบพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างจ้าละวันหนำซ้ำพอสถานการณ์มันเริ่มโกลาหลมากขึ้นเรื่อยๆลูอีเขาก็ได้ตะโกนบอกจุดนัดหมายให้ทุกคนหนีไปรวมตัวกันที่สวนสาธารณะเซ็นทรัลปาร์คก่อนที่ตัวเขากับเซซิเลียจะถูกฝูงชนกลืนหายจนต้องแยกกับพวกเร็กไปแต่ทว่าในตอนนั้นเองเร็กเขาก็ได้เผอิญเหลือบไปเห็นเข้ากับใบปลิวของคณะละครสัตว์ที่มีชื่อของศาสตราจารย์สกูไอเป็นเจ้าของติดอยู่ซึ่งทันทีที่เร็กเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าลูอีกับเซซิเลียกำลังตกอยู่ในอันตรายและไม่รอช้าที่จะรีบตามไปช่วยพวกเด็กๆทันที ตัดสลับมาที่ทางด้านของลูอีกับเซซิเลีย ทั้งสองได้เดินทางมาถึงยังเซ็นทรัลปาร์คได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับได้พากันเดินสำรวจดูรอบๆอันเต็มไปด้วยบรรยากาศอันชวนขนหัวลุก ซึ่งพอเหล่าเด็กน้อยทั้งสองพวกเขาได้เข้าไปด้านในของโรงละครสัตว์ พวกเขาก็ได้พบเข้ากับศาสตราจารย์สกูอายที่กำลังยืนคุมซ้อมการแสดงอยู่ ซึ่งก็แน่นอนว่าพอลูอีเขาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะเอ่ยขอให้สกูอายรับเขากับเซซิเลียเข้าไปทำงานในคณะละครสัตว์แห่งนี้ แต่ทว่าถึงแม้สกูอายจะยอมรับเหล่าเด็กน้อยทั้งสอง แต่นั่นมันก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าลูอีกับเซซิเลียพวกเขาจะต้องเซ็นสัญญาด้วยเลือดของพวกเขาหนึ่งหยด โดยที่ลูอีกับเซซิเลียพวกเขาก็ต้องจำใจเซ็นสัญญาไปท่ามกลางความหวาดกลัว ซึ่งในตอนนั้นเองเร็กและพรรคพวกก็ได้พากันบุกมาถึงยังคณะละครสัตว์เพื่อมาช่วยพวกเด็กๆ และได้ประจันหน้ากับศาสตราจารย์สกูอายเร็กบอกให้สกูอายปล่อยพวกเด็กๆไปซะ แต่สกูอายเขากลับไม่ได้สนใจคำเตือนนั้นของเร็กเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขานั้นจะได้เริ่มเล่าถึงแผนการอันชั่วร้ายของตนให้พวกเร็กฟัง ว่าเขานั้นต้องการที่จะขัดขวางแผนการของกัปตันนิวไอที่ต้องการจะสร้างความสุขให้กับพวกเด็กๆ ด้วยการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถมอบความสิ้นหวัง และทำให้พวกเด็กๆต้องทนทุกข์อยู่บนโลกอันโหดร้ายโดยไร้ซึ่งความสดใส ซ้ำร้ายไปกว่านั้นศาสตราจารย์สกูไอเขายังได้คิดค้นอาหารเสริมเบลนเดนที่ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับอาหารเสริมเบลนเกนที่ทำให้สมองฉลาดขึ้น ซึ่งเพื่อเป็นการสาธิตการทำงานของอาหารเสริมเบลนเดนที่เขาได้สร้างขึ้นมา ทางสกูไอเขาจึงได้ให้ลูอีกับเซซิเลียกินมันเข้าไป และด้วยฤทธิ์ของมันก็ได้ทำให้พวกเด็กๆกลายร่างเป็นลิงชิมแปนซี โดยที่สมองของพวกเขาต้องหวนคืนสู่วิถีแห่งวานร และด้วยเหตุนี้เอง มันจึงทำให้พวกเร็กจำเป็นที่จะต้องรับข้อเสนอจากสกูไออย่างไม่เต็มใจ เพื่อช่วยให้พวกเด็กๆได้หลุดพ้นจากสัญญาเลือด ซึ่งก่อนที่เร็กเขาจะได้กลับคืนไปเป็นไดโนเสาร์ผู้โหดร้ายป่าเถื่อนเหมือนอย่างเช่นเดิม เขาก็ได้มาบอกลากับพวกเด็กๆทั้งสองเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเศร้า และได้แต่ภาวนาขอให้พวกเด็กๆจดจำภาพเขาในช่วงเวลานี้ไว้ในความทรงจำก่อนที่เร็กเขาจะได้เดินจากเหล่าเด็กน้อยทั้งสองไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาเมื่อลูอีกับเซซิเลียตื่นขึ้น พวกเขาก็ได้ไปพบเข้ากับตัวตลกประจำคณะละครสัตว์ที่มีชื่อว่าสตับ ซึ่งโดยเนื้อแท้สตับเขาเป็นแค่เพียงนักแสดงตลกแสนใสซื่อที่หวังเพียงแค่อยากจะมอบเสียงหัวเราะให้แก่ผู้ชม แต่เขากลับโดนเล่ห์กลของเจ้าสกูไอหลอกใช้ให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการร้าย ซึ่งพอพวกเด็กๆเริ่มจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนได้ ลูอีเขาก็ได้เอ่ยถามสตับถึงเรื่องสัญญาเลือดที่พวกเขาได้ทำไว้กับเจ้าสกูไอทันที แต่สตับกลับบอกพวกเด็กๆไปว่าสัญญาที่พวกเขาได้ทำไว้นั้นมันได้สิ้นสุดลงแล้ว เนื่องจากมีข้อเสนอแลกเปลี่ยนพิเศษมาแทน ลูอีได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสงสัย เขาจึงได้เอ่ยถามสตับถึงเพื่อนๆแก๊งไดโนเสาร์ของเขา ซึ่งพอสตับได้พาพวกเด็กๆมาเจอกับเหล่าไดโนเสาร์ มันก็ทำให้พวกเขาทั้งสองตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อพวกเขาได้มาเห็นกับพวกเร็กที่ได้กลับคืนสู่สภาพอันโหดร้ายป่าเถื่อนตามธรรมชาติ โดยแผนการของเจ้าสกูไอนั้นก็คือ การให้เหล่าไดโนเสาร์ขึ้นโชว์ในการแสดงสุดสยองขวัญที่กำลังจะมีขึ้นในคืนนี้ ซึ่งทันทีที่ลูอีเขาเห็นแบบนั้นเข้า มันก็ทำให้เขารู้ได้โดยทันที ว่าเหล่าเพื่อนไดโนเสาร์ของเขานั้นเสียสละตัวเองเพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวเขาและเซซิเลีย ซึ่งพอเมื่อรู้ดังนั้น ลูอีกับเซซิเลียพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากสตับเพื่อที่จะแอบลอบเข้าไปในการแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนี้ หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกัน เมื่อค่ำคืนแห่งการแสดงได้มาถึง ทางลูอีกับเซซิเลียพวกเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นมอนสเตอร์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ การแสดงบนเวทีเปิดด้วยขบวนพาเหรด โชว์ตัวเหล่าทูตผีปีศาจสุดสยองเรียกเสียงกรี๊ดจากคนดูได้เป็นอย่างดี กระทั่งพอการแสดงดำเนินมาจนถึงช่วงไฮไลท์พิเศษ ทางสกูอายเขาก็ได้เปิดตัวพวกเร็กที่ได้กลับคืนสู่สัญชาตญาณดิบ ซึ่งความโหดร้ายป่าเถื่อนของเร็ก มันก็เล่นทำเอาผู้ชมถึงกับกรีดร้องและพากันวิ่งหนีด้วยความสะพรึงกลัว ซึ่งก่อนที่สถานการณ์มันจะอลหม่านไปมากกว่านี้ เจ้าสกูอายเขาก็ได้บอกกับเหล่าคนดูไปว่า เขานั้นสามารถควบคุมและสั่งการให้พวกไดโนเสาร์ทำตามความต้องการของเขาได้ โดยที่เขานั้นใช้วิธีสะกดจิตเร็กและพรรคพวกให้ทำตามคำสั่ง ซึ่งนั่นมันก็ยิ่งทวีความน่ากลัวให้กับการแสดงโชว์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่ทว่าในระหว่างที่การแสดงกำลังดำเนินไปอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีนกอีกาตัวหนึ่งบินไปชนเข้ากับแสงไฟเอฟเฟกต์ของการแสดงเข้า จนมันได้ทำให้เร็กหลุดออกจากภวังค์การสะกดจิต และด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่าอันดุร้าย เร็กเขาจึงได้พยายามจะเข้าไปฆ่าเจ้าสกูอายที่อยู่ตรงหน้าของเขา ซึ่งทันทีที่ลูอีเขาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ได้รวบรวมความกล้าเข้าไปขวางเร็กเอาไว้ เพราะเขานั้นไม่อยากให้เพื่อนคนสำคัญของเขาทำสิ่งที่เลวร้าย ลูอีได้ส่งความปรารถนาอันแรงกล้าด้วยการกอด และร้องขอให้เร็กกลับคืนเป็นไดโนเสาร์ผู้เป็นมิตรอีกครั้ง ซึ่งพอเร็กและเหล่าผองเพื่อนที่ได้สัมผัสและรับรู้ถึงความรักของลูอีกับเซซิเลีย พวกเขาก็ได้กลับกลายเป็นไดโนเสาร์ผู้เป็นมิตรเหมือนอย่างเช่นเคยอีกครั้ง ก่อนที่การแสดงโชว์จะได้จบลงด้วยเรื่องราวอันน่าประทับใจ พร้อมกับเสียงปรบมืออันดังกึกก้องของเหล่าผู้ชม ที่เข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นแค่เพียงการแสดงของคณะละครสัตว์เท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลง ทางกัปตันนิวไอพร้อมกับวอปพวกเขาก็ได้เดินทางมารับเหล่าไดโนเสาร์และพาพวกเด็กๆกลับบ้าน และถึงคิวของสตับที่ขอลาออกจากการเป็นลูกจ้างของศาสตราจารย์สกรูไอและทิ้งให้เขาต้องถูกฝูงการุมจิกอย่างน่าสยดสยองโดยไม่มีใครเหลียวแล เร็กและผองเพื่อนได้ใช้เวลาที่เหลือในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติตามคำขอของกัปตันนิวไอเพื่อให้เหล่าเด็กๆได้เห็นไดโนเสาร์ตัวจริง และเติมเต็มความปรารถนาของพวกเขา ในขณะเดียวกันลูอีกับเซซิเลียพวกเขาทั้งสองก็ได้คืนดีกับครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตัดสลับกลับมายังปัจจุบัน หลังจากที่เร็กเขาได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยอันสุดแสนมหัศจรรย์ให้กับบัตเตอร์ฟังจนจบแล้ว เขาก็ได้พาบัสเตอร์กลับคืนสู่ครอบครัวของเขา ก่อนที่เร็กเขาจะได้กลับไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งชาติ เพื่อสร้างความสุขให้กับเหล่าเด็กๆในเมืองนี้สืบต่อไป และหนังเรื่อง We Are Back a Dino Story ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้